กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาหาผึ้งมิ้มครับผม นี่ครับรังแรกของวันครับ ดำๆนี่ครับ ยังใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราดูตอนเอาครับผม นี่ ยังใหญ่นะครับแต่รังแก่ไปแล้ว เสียดายนะครับ อุ้ย เอ๊ นะครับ เจาะก่อนรมตามสูตรครับผม <laughs> เขามีแต่รมควันก่อนเจาะผมรม หลังเจาะครับ ตามสไตล์ครับผมแล้วแต่ถนัด หมายนี้เจอสองรังครับ อีกรังหนึ่งอยู่ด้านหลังครับผม นี่ครับโอ้หัวน้ำ เดือนนี้เรื่องหัวน้ำไม่ต้องพูดเลยนะครับ สวยหมดครับ แต่สภาพรังอาจจะ แก่ไปแล้วครับตอนนี้ เสียดายนะครับ นี่ครับ โอ้โหหัวน้ำ สุดยอดครับ ได้แต่น้ำครับรังนี้ นี่ครับ ไปครับลงกันครับ นี่ครับผม รังแรกของวันครับ ดูหัวน้ำครับ โอ้ นี่ครับ สวยโพด แต่รังถอนได้หมดแล้ว โอ้เสียดายครับ นี่ครับ เอา หัวน้ำปิดตาเลยครับ ไปครับไปดูรังที่สองครับ อยู่ไม่ไกลครับรังที่สอง เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่ครับ เดินมาเจอรังนี้แล้วหันไปเจออีกรังหนึ่งครับ ไปดูรังต่อไปครับผม นี่ครับ มิมรังที่สองครับ เนี่ย ดำๆบนหัวเนี่ยครับ รังแรกเอาอยู่ข้างหลังนี่นะครับเดินมาเจออีกรังนึงครับแต่ไม่ค่อยใหญ่ เท่ารังแรกครับแต่น่าจะอ่อนนะครับ รังแรกได้แต่หัวน้ำครับ เดี๋ยวผมถ่ายดูครับผม นี่ครับ โอ้ สวยอยู่ครับผม ไปครับเอากันครับ ไปครับขึ้นตัดกันครับ โอ้ หัวน้ำสวยเลยครับรังนี้ สุดยอดเหมือนเดิมครับ นี่ครับผม สวยงามเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับผม หัวน้ำสวยทุกรังครับ ไม่ต้องสงสัยเลย นี่ครับ โอ้โห รังก็พอได้อยู่ครับ น้ำปิดตามิด ไปครับลงกันครับผม สวยอยู่ ครับ ลงมาถึงดินแล้วครับผม ขอเก็บก่อนครับ นี่ รังแรกครับ อยู่ติดๆกันแบบนี้ครับผมเอาง่ายครับ ไปดูรังต่อไปกันครับ มาดูมิมรังที่3ครับนี่ นี่ครับดำๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายดูครับแป๊บหนึ่ง รังนี้อ่อนแน่นอนครับผม แต่หนามครับ อยู่ไม่สูงมากนะครับ มัน2 เมตร 3 เมตร แต่อยู่กับต้นหนามไม่มีที่ขึ้นเลยครับผม เดี๋ยวผมหามุมเอาก่อนครับ เดี๋ยวเราดูตอนเอาอีกรอบครับผม ครับรังที่3ครับเจาะมาถึงแล้วครับ โอ้ ยังใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราดูตอนเอาครับผม ไปครับตัดกันครับ มีแต่หนามครับเลยไม่ได้ถ่ายดูครับเจาะนานครับ เจาะมาถึงแล้วตัดกันเลย โอ้รังยังสวยนะครับรังนี้ ใช้ได้อยู่ครับ นี่ ไปครับลงกันครับ เนี่ย โอ้เมฆฝนจะมาครับ เนี่ยรังที่3ครับ นี่ครับผม โอ้ สวยครับ หัวน้ำปิดตาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ใช้ได้อยู่ ไม่ถือว่าขี้เหร่ครับผม เก็บก่อนครับ เนี่ย ต้องหาใบไม้รองหน่อยนะครับ ไม่งั้นรังเขาจะติดกันครับผม นี่ครับ ขอตัดออกหน่อยครับผม ยาวจัด กิ่งใหญ่ครับแข็งครับ นี่ครับ ยังสวยครับผม ก็เอาใบไม้รองหน่อยนะครับ ไปดูรังต่อไปกันครับ นี่ครับ มาเจอมิ้มรังที่สี่ครับ เนี่ยอยู่ในหุบนี่เลยครับ แต่ไม่น่าจะเอาได้นะครับโอ้หนาม แต่รังยังใหญ่ด้วยครับ เนี่ยมีแต่หนามทั้งนั้นครับผม เนี่ย เสียดายครับ อยู่ก็ไม่ได้เอายากมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าข้างบนมันโล่งครับ เนี่ยแต่ข้างล่างเนี่ย มีแต่หนามทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับผม รังนี้เอาไม่ได้ครับ มิมรังที่5ครับผม เนี่ย ดำๆนี่ครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็รังก็น่าจะกินได้แล้วครับโอ้ ปิดหัวน้ำ ไม่มิดเลยครับ หัวน้ำ น่าจะปิดตาครับรังนี้ เดี๋ยวเราดูตอนเอาครับผม เดี๋ยวผมถ่ายดูครับ นี่ครับ เราดูตอนตัดกันครับ ไปครับ โดนควันแล้ว รังอยู่ไม่สูงเท่าไหร่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ โอ้ดูหัวน้ำครับ หัวน้ำเต็มเหมือนเดิมครับ รังก็สวยนะครับ แต่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่หัวน้ำเต็ม ใช้ได้ครับผม นี่ครับ ปิดตาคือเก่าครับ สวยทุกรังครับ ไปครับผมเอาไปเก็บกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอหาใบไม้รองแป๊บหนึ่งครับผม แป๊บนะครับ ไว้ตรงนี้ครับ ไปดูรังต่อไปกันครับ